โอ้ย
อภิวันทนาน้อม พนมใสใบเกษา แฟนศรัทธามวลมิตรบ่ลืมลาลาง บ่เคยจ้างเสมือนดามน้ำใจแฟนยังล้นเปี่ยม แรงใจส่งมาถึงเฮียมขอขอบคุณพี่น้องเหนือใต้บ่ลายลืม ภายในใจปราบปลื้มบ่ลืมง่ายสลายลงแฟนยังคงจำจดบ่มีลืมสิ้น
โอ้ยเนาะ
ยังทวินอยู่คือเขา ผมการใช้บ่ทันเสาบ่ละลางบ่วางปล่อย ขอบคุณเด้อที่อยู่ซอยคอยเป็นแรงใจช่วย เหนือใต้ บ่ลายลืม ในวันนี้ หันไปพูด
ช่วยคือบอกไงแต่ว่าหัน โอ้ย
หันไปตั้งพูด ถึง อีหลี
ถืออีหลี
ขอโทษด้วยคุณควาย หันไปพูด ไปดีๆไปดีๆ
โอ้ย
ไถดีๆไถดีเฮ้ย ไถมา มา ไปเร็วๆ เอาไถดีๆแหมฟดไปพุ่น ไป
ใจส่ง
ไป ควายตื่นคือโหแต่ตายแม่แต่ว่าไป ไปเร็วๆไปเร็วๆ
ออกเสียออก ทางไปหามควาย
โอ้ ออก ไปเอาควายไปกินน้ำไปกินน้ำ
ออกซัก
มันจากมุกจากยาม ออก
ยัง
มันจากมุกจากยามอะไรกูหิวเข่า
9:30บ่ท่านสวยเด้นี่บ่ท่านสวย9:30
กูจะเจอไว้930น่าสน แม่ไปใส่เขาบอกเอาของมาให้เขากินที่เถอะ
แม่ทุกคน
ฮะ
แม่ทุกคน
มันสวยแล้วมันสิเที่ยงเลยนี่กูหิวเข่ากูบ่ไปเอิญมา
คุณแม่
พอได้เอิญคุณแม่หนึ่ง
มาจากไหนลูก
ไอ้ทองลอยหิวขาว
ไอ้ทองมาหิวข้าว
แม่
ทาโดนเลยสิลูก
ครับ
ไอ้ทองช่วงศูนย์บ่ล่ะลูก
ร่างศูนย์ครับ
ศูนย์แต่เป็นยังไงบ่เนี่ย
มึงด่าผมครับ
โอ้ย ทองเอ้ย
คือมาดี
ทอง ลูกหลา มากินข้าวสมาลูกมาแม่ห่อข้าวมาฝากให้ลูก
แม่ แหกตาเบิ่งดูแม่ มันจักมูกจักย่าม ฮะ
ลูกหลา กินสักวันลูกหลาค่อยเว้ากันเนาะ
แม่ ผมบอกว่าไถให้ไถนั่นแต่6 โมงเช้า เจ้าเฮ็ดตายยังอยู่เฮือนฮะไปถามเจ้าแน่
แม่ก็ไปหาปื้นหนึ่งเขาจังไดล่ะลูกคำ
ใส่ละแนวกิน
นี่แม่กินสักวันนี่เขาก็ปิ้งไก่นี่แม่ลูก
โอ๊ย แม่ เอาเข้ามาสนิทเจ้าว่าคนสิเยี่ยมจิฮะฮะ แม่ เจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดใส่ข่อยเป็นบ่ฮะ
แม่บ่ได้เฮ็ดใช่ได้ลูก
บ่ได้เฮ็ดเป็นบ่เหรอฮะ
ตีแม่ลูก
คือบ่ห้ามเนี่ย
บักนี่คือกัน
บ่ห้ามไอ้เนี่ย
บักนี่คือกันแท้ที่มึงจะเมื่อเอาข้าวกูกินฮะ มึงคือบ่เอาข้าวไม่กูกินฮะทั้งแม่ทั้งลูกฮะ
พ่อมันสิบาปเด้อลูกมันสิตกนรก
บ่สนใจเพื่อนนั่นในเมื่อกูจะกินข้าวกูต้องได้กินข้าว มึงเห็นได้ดิมึงต้องตาย มึงจะเลี้ยงกูฮะ
มึงเลี้ยงกูเนี่ย
มึงจะเลี้ยงกูฮะ ฮะ มึงเก่งอะไรฮะมึงเก่งอะไรฮะเอามาใส่ ฮะ มึงกล้าสู้กูบ่ฮะฮะฮะ มันคือช่วงเขียดอีหลีเดียวนะ <laughs> หากินข้าวดีกว่า แม่ตายแล้วรู้ว่าสแตกยัง มึงออกมึงเอาแม่มึงก็ถามแม่ที่ล่ะ
แม่
เออ
เอิ้นเอาแม่
เออเอาแม่แม่
แม่เอ้ย เอาอยู่นี่เด้อ
เอ้า ผู้ใดเป็นหยังนี่ฮะ ออก ออก แม่เป็นหยังแม่เป็นหยัง แม่เราก็เป็นจังซี่โอ้เลือดเต็มหน้าเต็มหัวเลย ผู้ใดเห็นอีหยังแม่ บอกแม่ผู้ใดเห็นอีหยังแม่นี่ฮะ
ไอ้ทอง
ไอ้ทอง ไอ้ทองฆ่าแม่ติ
ครับ
เป็นหยังคือบ่ห้ามเนี่ย คือบ่ห้ามอ้ายเนี่ยฮะ โอ้ยหนอบักหลาเจ็บบ่นี่
บ่
บ่เจ็บติ
ปวดเหี่ยว
ปวดเหี่ยว มันเป็นเหี่ยวใส่ส่งละบ่ มันยังอีหลีไหม มันยังอีหลี โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ไอ้ท้องไปใส่นี่
ไอ้ท้องนั่งอยู่โต๊ะ
เอา นั่งอยู่โต๊ะ เอามาหน้าเด้นี่ เขาอยู่หน้าเด้ตอนนี้ลูกเขาอยู่หน้า เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้อุ้มแม่ไปซอยกันเนี่ยเอาไปโรงพยาบาลซอยกันเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยเนาะแม่
ปวดเหนียว
อุ้มขึ้นบ่ อุ้มเฮ็ดบาปไปได้เนาะบัดนี้ เอาขึ้นบ่ เอา ไปไป โอ้ยแม่เอ้ยไอ้ทองก็เห็นจังสี่เนาะ โอ้ยเนาะไอ้ทองเจ้าอยู่ซ้ายทอง
แม่ไปใส่
แม่กลับบ้านแล้วมึงกินจังวะ
มึงเห็นหยังแม่ฮะ
ไอ้ทอง เดี๋ยวขึ้นมาตายไหมพะนะ
ทอง ทองแม่เป็นหยัง ฮะ ทอง
แม่ขึ้นไปตายไหม
ทอง มึงฆ่าแม่ติ มึงฆ่าแม่ฮะฮะมึงฆ่าแม่กูมันบ่ฮะ
เดี๋ยว
ฆ่าแม่กูบ่ฮะ มึงอย่ามาเห็นตา กูมึงฆ่าแม่มันบ่
ข่อยมาเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังแม่ทั้งสิ้น บักทองบักทองมึงฆ่าแม่มันไว้ ฆ่าแม่มันบ่ฮะ ฮะ
ได้ฆ่าแม่บ่นะ
บ่
ผู้ใดฆ่า
ไอ้ทอง
กูบ่ได้ฆ่ามึงมากูละฮะมึงมากูบ่กูบ่ได้ฆ่ามึงฆ่าแม่มันบ่ฮะ
ทอง
กูบ่
ไห้อีหลีอ่ะ
มันหายอีหลีแล้ว
ไห้อีหลีแล้ว
กูบ่ได้ฆ่ามึงฆ่ามึงฆ่ามันเจ้ากู
เจ้าละฆ่าแม่ไอ้ทอง
กูบ่ได้ฆ่าแม่กูบ่ได้ฆ่า
ปัจจุบันตำรวจมาจับ
กูบ่ฆ่าเฮ้ยเฮ้ย
มันคือใส่ลายเขาแกฮะ มันคือใส่ลายบักหลักกันแท้
ผลครับ
เครียดให้มันบ่
เครียดครับ
สิด่ามันจังไหน
โบโคครับ
อ้าว ป่วยมาแต่ไสอะ
อยากซ่อง
แม่เอ้ย เป็นจังซี่ล่ะแม่
นี่
ไปไป
นั่งเอื่อย
เอา
นั่งเอื่อยนี่สิว่าแม่จังไหน บอกไปตักน้ำใส่โอ่งใส่ทั้งหมดเท่าไหร่ไปตักอยู่ เอื่อยไปยังว่าไปตักน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจูนสมองจักหน่อยกัน
ท่านคุณ
ลำเลียงหยังนี่
แม่ปลาบู แม่ปลาบูแม่ปลาบู
แม่ปลาบูบ่
เออ
สองเรื่องควบกับบักทองเลยบ่
เออ
คอยบอกให้นางเอื่อยนี่ไปตักน้ำใส่โอ่งไว้ถ้าอาบทาหยังท่านขุนเพคะนางเอื่อยว่าไปตักน้ำใส่โอ่งเพคะ
กูว่าเนี่ย นิสัยซัวๆของมึงเนี่ย มึงซัวเดี๋ยวแม่มึง
เพื่อสิไปอยู่พ่อ
เป็นหยัง เป็นหยังเขาบอกว่าบ่เห็นเวียกเห็นงานเหรอ
มันบ่ไปมันมานางเล่นมันโมกกับป่ามันเป็น
โอ๊ยสันดาน
พ่อจ๋า
มึงก็ต้องเอิ้นกู
แล้วกันนั่งลักเอาเข่ามาบ้านให้ป่าเล่น
ปานนั้น
ตั้งใจก่อนพ่อ เลยตักมาแล้วแต่ว่าน้องอายเนี่ยความน้ำที่หมดพ่อ
มันบ่แม่น
มันบ่แม่นดอกพอ ตามมันโลดตามมันเลยเนี่ยเจ้าอย่าไปเสียมันเด้ออย่าไปเสียมันเด้อ
น้องเอ้ยเขาผู้ดีกระดอเวียกการเวียกเพื่อนเวียกซ่านเขาบริคัดสดบอกว่ามันเป็นนักมึงนะฮะ จัดการนะลูก
เป็นน้ำมันตะละ หมูจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
<laughs> ถ้าขืน มึงยังใส่นิสัยแนวนี้อีก มึงออกจากบ้านของกูไปมันไปอยู่ใส่
ไปอยู่ไสก็ไปโลด
เออ
นี่บ่ให้อยู่
แม่
ไปเลย
เอ้ย มาเห็นหนังอยู่ริมน้ำแบบนี้ ปลาบูอยู่ใส
ไปแม่
ปลาบูอยู่ใส มาโตไงแต่ปลาบู
ใส่ละปลาบู
ปลาบู
นอนลงไปเลย ควายกระซังตระกูลปลาตระกูลสัตว์คือกันอีสัตว์
เมื่อนี้
ไป
ปลาบูหรือปลาเป้านี่ มันคือปลาเป้าแท้
เห็นมานั่งอยู่นี่สุมือมาหาปลาบูตัวนี้บ่
เดี๋ยวปลาบูคือดากดำเถอะวะ
บ่แม่นปลาบูถือหอยคันกัด
ไปเลยออกจากบ้านกูไป
แต่ว่าในเรื่องเขาจะกินปลาบูเนี่ย ไอ้จะเอาปลาบูมากินสิ
ปลานินออกมา ปลานิน โอ้ย
สุปไทยเหลือแสนปานได้แม่นเพียดแก่ กันมาไว้ว่าใส่มือ พ่อปานแข็งตอนตี
จัดการมาเลยลูกจัดการมาเลย
คอยบ่ให้อยู่ดอกพอ
เฮ้ยมีปัญหากลัว
พ่อปานแข็งตอนตี ที่พระราชประทานที เรื่องทาง อยู่ในจิต เป็นสวน จนไป
ไปไปไป
สูงเนาะ ไปเลยไง ไปเลยเนี่ยหอบเข้าหอบของไปนะ
ได้มา ชื่อบาเท้า ข้าลูกตาเสียใจอุ่น บุญละน้องเพื่อนี้ หายังเท่ากับบ่ มี ลูกแม่
สิไปจ้องหาแม่อยู่ไสล่ะคะ
แม่มึงตายสามศาสตร์เลย จมหาสแต็กเนี่ย
พ่อจ๋า
บ่ต้องพ่อจ๋าดอก
ลูกแม่เอ้ยสิ่งอยู่ในโลกนี้บ่มีสิ่งปุ่นปา จักรวาลโลกา ยากสิหาเทียมเท่า เอาละมัน3 เดือนควบแล้ว
สีเหลืองสีเหลือง
ลีลาวดีเอ้ย
อย่างนอกบัด
หลวงพี่ว่านะ
หลวงพี่ในวัดหลวงพี่
ลีลาวดี ให้ลีลาวดีตัดอกตัดใจซะ หลวงพี่นี่สิขอบวช บ่สึกละลีลาวดีเอ้ย
ลีลาวดีมองไป
ให้เจ้ากลับบ้านกลับซองเป็นซะลีลาวดี
หลวงพี่บ่อยากเห็นหน้าลีลาวดีบอกค่ะ
บ่ เถ่าโพด
อยากตายไปเกิดชาติใหม่เด้ค่อยสิรู้
ของใจยุ่ยถามนะ
ป่า
สรุปบักท่องในขาปลาบูบ่นี่
ลีลาวดีปีกแล้ว
บักทองสิไปบวชเป็นพระล่ะ
กลับบ้านจะซะลีลาวดี หลวงพี่ไปเลยเด้อ
ลีลาวดีมองไป ป่าไทยอ้อมได้หวงอี หลวงพี่บ่ยินดีบ่อยากหัวพบหน้าที่จากการต่อพลังโบ
เธอบ่ต้องมาจับเราดอกลีลาวดีเอ้ย
หรือว่าทางพี่นั้น มีความหักอมตะ เอาละจำบ่ได้แล้ว